ที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง สวัสดีครับลุงเคเองวันนี้เราจะพามากินขนมเบื้องโบราณนะครับ โอ้ยสั่งไปแล้วนะครับ สี่สิบ บาทนะครับป้ายครีมกันแบบสดๆเลยนะครับ ร้านนี้ลุงเคขอแนะนำเลยนะครับว่ามันอร่อยมากนะครับ ขนมเบื้องในปัจจุบันนี้นะครับ คือหาแบบอร่อยอร่อยแป้งหอมๆครีมนุ่มๆหวานหวานๆนะครับไส้หวานไส้เค็มแบบคลาสสิกแบบนี้หายากมากนะครับผมนะไปกินขนมเบื้องตามงานวัดทุกคนก็จะรู้สึกขมขื่นใช่ไหมแต่ไม่ใช่กับร้านนี้นะครับ มีขนมเบื้องยวนด้วยดูสิห้าสิบบาทเองแล้วก็ขนมเบื้องแบบแยกไส้นะครับ ได้ของมาแล้วก็ไป เสร็จแล้วก็ไปที่นี่ที่ไหนท่าเรือเภตรานั่นเองนะครับ ข้ามไปฝั่งพระประแดง ว่าแล้วก็หมับเขาให้ แล้วก็ไส้เค็มนะครับ หมับเข้าให้อ่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ